ไปไปเดินหน้าเดินหน้าไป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  ไปเร็ว ไปไปไปก่อนไปก่อนเลย ทะเลาะกันแล้วแล้วคู่นั้นนะ ไปลูกไปไปไปเดิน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 
ถ้าเขาเลยอันนี้ก็ย้ายไปนู่นอันนี้ก็ย้ายไปนู่นถ้าเราเดิม
อืม
นา จะเบี้ยวอยู่หน่อยนึง
อืม
ฝั่งโน้นจะแคบหน่อยของน้ำมนต์ตรงนี้กว้างนิดนึง โน้นแคบก็ไปอีก นี่หลักเดิมอยู่นี่
อืม
ย้ายไปนู่นแล้ว ยกเสา
ยกคนเดียว ปวดหลังลาวเลย
ใครมายกรอดก็ยกสิ ต้องยกสองคน
อืม
แต่เราเรายกคนเดียว ตอนฝังก็เราฝังกับวันอาทิตย์นี่แหละ
อืม
อาทิตย์ยกไม่ได้ยกไม่ไหว
ใช่เหรอตัวที่ มอมอมากกว่า